บนโลกของเรามีสัตว์มากมายนับล้านชนิด ซึ่งแต่ละชนิดนั้นไม่ว่าจะตัวเล็กหรือใหญ่ พวกมันก็มีความสำคัญต่อโลกใบนี้ไม่แพ้กันเลย โดยวันนี้ OKyouLIKEs ก็ได้นำเรื่องราวสุดแปลก และเหตุการณ์อันน่าประทับใจต่างๆของสัตว์ที่ได้รวบรวมมาไว้ให้คุณได้รับชมกันใน 10 ชีวิตสัตว์โลกมหัศจรรย์ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันครับ ได้ทั้งสนุก ได้ทั้งความรู้ดูโอเคยูไลค์ 22 พฤษภาคม 2023 เว็บไซต์ Bored Panda ได้นำเสนอเรื่องราวของหญิงชาวแคนาดาที่ชื่อเมแกน กับสัตว์เลี้ยงแสนรักของเธอ นั่นก็คือแมวที่ชื่อว่าเฮนรี่ ที่มันมีลักษณะพิเศษ คือมีลายสีดำสองข้างอยู่บนหน้าผาก จนดูเหมือนกับคิ้ว จนทำให้เจ้าเฮนรี่นั้นโด่งดังบนโลกโซเชียล มีผู้คนแชร์รูปของมันมากมาย จนได้ฉายาว่าแมวมีคิ้ว โดยเมแกน เธอได้รับเจ้าเฮนรี่มาจากศูนย์พักพิงสัตว์ เนื่องจากมีคนนำมันมาทิ้งเอาไว้เป็นแมวจรนั่นเอง 3 ตุลาคม 2022 เว็บไซต์ Fox to Detroit ได้นำเสนอข่าวของสุนัขชื่อโกสที่มันได้ถูกฝังอยู่ใต้ดิน และพยายามตะเกียกตะกายเพื่อให้มีชีวิตรอดอยู่อย่างนั้นนานกว่า 12 ชั่วโมง จนสุดท้ายเหมือนปาฏิหาริย์เมื่อผู้หญิงที่อยู่ข้างบ้านเกิดเหตุ เธอได้ยินเสียงจึงเข้ามาดูและรีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยได้ทันเวลา จนต่อมาจึงได้ทราบว่านายผู้เป็นเจ้าของสุนัขตัวนี้ เขากำลังจะย้ายไปยังอพาร์ตเมนต์แห่งใหม่ที่ไม่อนุญาตให้เลี้ยงสัตว์ เขาก็เลยต้องฝังเจ้าโกสไว้เช่นนี้ ซึ่งแน่นอนว่าเจ้าของสุนัขโกสก็จะต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายด้วย เมื่อไม่กี่ปีมานี้ได้มีการค้นพบกบชนิดใหม่ที่ประเทศเวียดนาม โดยมันได้ถูกตั้งชื่อว่ากบมอสซี่ เพราะมันมีลักษณะเป็นกบสีเขียวที่พรางตัวเก่ง เหมือนกับก้อนต้นมอส หรือตะไคร่น้ำที่เป็นพืชขนาดเล็ก กบมอสซี่จัดเป็นกบหายากที่จะพบได้ในแถบป่าทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเวียดนาม ที่ปัจจุบันน่าจะมีอยู่ด้วยกันราวๆ 26 สายพันธุ์ อย่างไรก็ตาม กบชนิดนี้ดูเหมือนว่ากำลังใกล้สูญพันธุ์ เนื่องจากการตัดไม้ทำลายป่า จนทำให้ถิ่นที่อยู่อาศัยของพวกมันเริ่มหมดไป โดยปกติแล้วเจ้าของแมวส่วนใหญ่ก็น่าจะมีอายุมากและมีชีวิตอยู่นานกว่าสัตว์เลี้ยง แต่นั่นคงไม่ใช่สำหรับเจ้าสวีทพีแมวที่มีอายุถึง 27 ปี ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับมนุษย์ มันก็จะมีอายุถึง 124 ปีเลยทีเดียว สวีทพีเกิดในปี 1995 ตลอดชีวิตของมันอาศัยอยู่ในรัฐมิสซูรี เคนตักกี้ และอิลลินอยส์ ซึ่งมันก็ได้สูญเสียเจ้านายของมันไปเมื่อตอนอายุ 22 ปี และได้พบกับเจ้าของใหม่และอยู่มาจนถึงปัจจุบัน สวีทพียังไม่ได้ถูกบันทึกสถิติโลก แต่คาดว่ามันน่าจะมีอายุมากกว่าแมวฟอสซี่ แมวที่ถูกบันทึกโดย Guinness World Record ที่มันก็เกิดในปี 1995 เช่นกัน ได้ดูแมวอายุยืนยาวกันไปแล้ว คราวนี้เรามาดูสุนัขที่มีอายุยืนยาวกันบ้าง กับเจ้าโบบิ สุนัขสายพันธุ์ราเฟโรดูเอเลนติโจ โดยในวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2023 ที่ผ่านมานี้ มันก็ได้ถูกบันทึกโดย Guinness World Record ว่าเป็นสุนัขที่มีอายุมากที่สุดในโลกที่ยังมีชีวิตอยู่ ซึ่งมันก็มีอายุถึง 30 ปีกับอีก 268 วัน โบบิเกิดเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม ปี 1992 มันอาศัยอยู่กับครอบครัวในหมู่บ้านชนบทแห่งหนึ่งของประเทศโปรตุเกส ซึ่งถ้าเทียบกับมนุษย์แล้ว โบบิก็น่าจะมีอายุราวๆ 135 ปี กลายเป็นข่าวดังในชั่วข้ามคืนเมื่อเจ้าเหมียวที่ชื่อชิฟู แมวอ้วนที่มีน้ำหนักถึง 8.5 กิโลกรัม ได้ร่วงตกลงมาจากตึก 6 ชั้น หล่นลงใส่ท้ายรถจนกระจกแตกกระจาย แต่ก็สามารถรอดชีวิตมาได้อย่างปาฏิหาริย์โดยไม่มีอาการบาดเจ็บใดๆ จะมีก็แค่เล็บหลุดไป 2 นิ้วเท่านั้น ซึ่งเจ้าของรถเขาก็ไม่ได้ติดใจเอาความใดๆ เนื่องจากรถมีประกันส่วนเจ้าของแมวนั้นก็เสียค่าปรับไป 1,000 บาท แต่ที่น่าสนใจก็คือ โลกโซเชียลกลับให้ความสำคัญกับเลขป้ายทะเบียนรถเพื่อจะนำไปซื้อหวย นี่คือเรื่องจริงในประวัติศาสตร์ของประเทศออสเตรเลียเมื่อปี 1932 เมื่อรัฐบาลได้ทำสงครามกับนกอีมู ซึ่งเป็นนกขนาดใหญ่คล้ายกับนกกระจอกเทศที่มีอยู่เป็นจำนวนมากในออสเตรเลีย ซึ่งเรื่องก็มีอยู่ว่าฝูงนกอีมูกว่า 20,000 ตัวได้บุกแย่งแหล่งน้ำทำลายพืชผลทางการเกษตรสร้างความเสียหายหนักจนรัฐบาลต้องออกโรงจำกัดจำนวนประชากรนกอีมู โดยผลจากการรบนับ 10 วัน ทหารสามารถกำจัดนกไปได้เพียงไม่ถึง 100 ตัว เนื่องด้วยสภาพอากาศภูมิประเทศที่ไม่คุ้นเคย และนกอีมูมันก็ไม่ได้โง่ด้วย และรัฐบาลก็ต้องพ่ายแพ้อย่างราบคาบ ซึ่งต่อมาคนออสเตรเลียจึงให้เกียรตินกอีมู ยกเป็นสัตว์ประจำชาติบนตราสัญลักษณ์ของประเทศคู่กับจิงโจ้อีกด้วย คุณคิดว่าจะมีสักกี่คนที่รักแมว และเก็บแมวจรจากข้างทางมาเลี้ยง ก็อาจจะสักแค่1หรือ2ตัวใช่ไหม แต่สำหรับลีเนีย ลันตันซิโอ หญิงชาวแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกาวัย 74 ปี เธอมีความรัก เอ็นดู และสงสารแมวจรพวกนี้มาก เธอจึงได้เก็บพวกมันมาเลี้ยงไว้ที่บ้าน ซึ่งรวมๆแล้วก็มีมากกว่า 1,100 ตัว ลีเนียเธอเริ่มเก็บแมวมาเลี้ยงตั้งแต่ปี 1992 หรือประมาณเมื่อ 31 ปีที่แล้ว และเมื่อมีคนเริ่มเห็นความเมตตาของเธอ ก็ทำให้เธอมีอาสาสมัคร มีผู้ช่วยเพิ่มขึ้น รวมถึงมีผู้ใจบุญที่คอยให้เงินสนับสนุนเธอ เมื่อปี 2019 แมทธิว ชายผู้มีอาชีพเป็นคนขับรถบรรทุกที่ต้องตระเวนไปทั่วสหรัฐอเมริกา ซึ่งแน่นอนว่าเขาก็จะต้องนำเจ้าแอช แมวคู่หูติดรถไปด้วยตลอดทุกการเดินทาง ซึ่งแมทธิวเขาก็ทำเช่นนี้มาตั้งแต่เจ้าแอชยังเด็ก จนตอนนี้มันก็อายุ 3 ขวบแล้ว แต่แล้ววันหนึ่งเจ้าแอชก็ได้เผลอกระโดดลงจากรถและหายเข้าป่าไป จนเวลาผ่านไปกว่า 2 เดือน แมทธิวเสียใจมาก แต่แล้วก็เหมือนปาฏิหาริย์เมื่อกลางดึกคืนหนึ่ง มีคนโทรมาจากศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ บอกว่าเจอแมวของแมทธิวแล้ว นั่นก็เพราะที่ปลอกคอของแอชมีไมโครชิปข้อมูลของผู้เลี้ยงติดอยู่ ซึ่งเจ้าแอชนั้นมันได้ถูกพบห่างจากจุดที่หายตัวไปไกลถึง 2,000 กิโลเมตรเลยทีเดียว โอคูเล่คืออดีตแมวจรจัดจากสถานสงเคราะห์สัตว์ในฮาวายสหรัฐอเมริกา ที่ตอนนี้ได้ถูกรับเลี้ยงโดยคู่สามีภรรยาเอเลเซียและแพท ซึ่งเดิมทีเจ้าโอคูเล่นั้นจะมีนิสัยขี้อาย มักชอบไปแอบตามที่ต่างๆ แต่ตอนนี้สิ ดูเหมือนมันจะเปลี่ยนไปแล้ว ตั้งแต่ที่เอเลเซียและแพทได้นำมันออกไปเล่นกระดานโต้คลื่นด้วย ได้ว่ายน้ำ ดำน้ำ ทำในสิ่งที่ตรงกันข้ามกับแมวทั่วไป ว้าว เห็นแล้วก็ช่างน่ารักเสียจริงๆ สุดยอดเลยจ้า หากคุณไม่อยากพลาดวิดีโอสนุกๆ ก็ให้กดปุ่มติดตามและกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะ และตอนนี้ OKyouLIKEs ก็มีระบบสมาชิกแล้ว เพียงแค่คุณกดปุ่มสมัครที่อยู่ใต้วิดีโอนี้ เริ่มต้นเพียง 80 บาท คุณก็จะได้เป็นผู้สนับสนุนมอบกำลังใจให้กัน เพื่อที่จะได้มีผลงานเช่นนี้ให้ชมกันอีกต่อไป ขอบคุณมากครับ